สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะ สวัสดีสปป.ลาวนำเด้อค่ะมื้อนี้ลาวพัฒนาออกเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี บ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเนาะค่ะที่เข้ามารับชมรับฟังทางช่องของเจตาพารวยเนาะเข้ามาให้กำลังแรงใจ ในทางช่อง YouTube เนาะค่ะ เห็นอยู่นี่เป็นประวัติของลุงทรงเด้อค่ะพี่น้องลุงทรงที่ผ่านมาวันที่ยี่สิบห้าเนาะค่ะ ของลุงทรงแนวทางเพิ่นก็หลุดไปค่ะพี่น้องห้าหนึ่งหนึ่งแปดห้าเนาะ หลุดไปก็บ่เป็นหยังค่ะ บ่เป็นหยังวันที่ยี่สิบสองเพิ่นเข้าไปเต็มๆเด้อค่ะตัวนิ่มตัวเจาะเพิ่นพร้อมของลุงทรงศูนย์ห้าเนาะ ถือว่าเดินดีอยู่ค่ะหลุดแล้วหลุดเลยบ่เป็นหยังวันที่ยี่สิบห้าหลุด วันที่ยี่สิบเจ็ดไปใหม่ไปต่อกับลุงทรงค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณลุงทรง ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจตาเนาะค่ะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ เฮามาตามใหม่ไปต่อมื้อนี้เนาะค่ะกับลุงทรงลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่ง แนวทางของลุงทรงเนาะค่ะ ลุงทรงลาวพัฒนาเนาะวิ่งบนล่างเพิ่นค่ะ วันที่ยี่สิบเจ็ดเป็นมื้อนี้ค่ะวันพุธ วิ่งลูดของลุงส่งบนล่างสองกับสี่ค่ะสองกับสี่ สองตัวหกหางสองสองสองสี่สองแปดค่ะหนึ่งสี่สามสี่หกสี่ค่ะ สามตัวสามหาง เจ็ดสอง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 แปดสองสามสี่ เด่นที่สองค่ะรองที่สี่ของลุงทรง วิ่งลูดเนาะค่ะวิ่งลูดเด่นที่สองรองที่สี่ เน้นที่สองสอง หนึ่งสี่สามสี่ สองแปด เน้นสี่หางเด้อค่ะเน้นสี่หางสามตัวเน้นเท่ากันค่ะสามตัวเน้นเท่ากัน แคปหน้าจอค่ะใครจะไปต่อกับลุงทรง แคปหน้าจอค่ะแคปหน้าจอ ไปต่อมือแรงเนาะค่ะ เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นอย่างสูงค่ะ ไปต่อเป็นของไผ่อปอยเปตอปอยเปตวันที่ยี่สิบห้าที่ผ่านมาเนาะค่ะ แนวทางของเพิ่น บ่เข้าเนาะห้าหนึ่งหนึ่งแปดห้าค่ะยี่สิบห้าที่ผ่านมา วันที่ยี่สิบสองเพิ่นเข้าไปอยู่ค่ะหาบุญหาล่างเนาะสองตัวมาหนึ่งตัววันที่ยี่สิบห้าหลุดแล้วหลุดเลยบ่เป็นหยังค่ะให้กำลังแรงใจคือเก่า เจตาให้กำลังแรงใจ แล้วก็ เอฟ ซี ค่ะกราบขอโทษขออภัยแทนอปอยเปตเนาะ เอฟ ซี เพิ่น ถ้าแนวทางเพิ่นหลุดไปก็บ่เป็นหยังค่ะ ไปใหม่ไปต่อเนาะ ไปต่อไปใหม่วันที่เจ็ดเป็นมื้อนี้ค่ะพี่น้อง เป็นวันนี้สองทุ่มครึ่ง ลาวพัฒนามาลุ้นกันใหม่ไปต่อกับอ.ปอยเปตเนาะค่ะกราบขอบบุญขอบคุณอ.ปอยเปตหลายๆเด้อค่ะที่เอาแนวทางมาวางทางช่อง กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงอ.ปอยเปตเนาะ ลาวพัฒนาวิ่งรูดเพิ่นให้มาตัวเดียวค่ะสี่ วิ่งเด่นสี่ วิ่งรูดสี่ตัวเดียววงกลม สองตัวสี่หางค่ะ สี่หางสี่หนึ่งแปดสี่สี่สองสี่สี่ สามตัวนี่เด่นทอกันเด้อพี่น้องเจ็ดสี่แปดเจ็ดสี่หนึ่งเจ็ดสี่สอง เด่นสามหางค่ะสี่หนึ่งแปดสี่สี่สอง สามหางเลขสองแนวทางสองตัวเนาะสองตัวนี่สามหางสามตัวนี่สามหางทอกันค่ะ ทอกันเด่นเท่ากันเน้นให้ทอกันเอาแคปหน้าจอค่ะใครจะไปต่อกับอ.ปอยเปตเนาะ ใครจะไปต่อ ไปต่อกันรุ่นใหม่ต่อค่ะเป็นมือใหม่แล้วเนาะ ผ่านมาก็หลุดไปใหม่ก็มาลุ้นต่อลาวพัฒนากับอ.ปอยเปต ลุ้นกันต่อมาไปใหม่กันค่ะ ไปใหม่ หลุดแล้วหลุดเลยก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ ต่อไปค่ะต่อไป ต่อไป ดาดาพารวยค่ะคนสวยในช่อง คนสวยในช่องก็หลุดไปคือกันพี่น้อง ดาดา ฝากบอก เอฟ ซี ขอโทษขออภัยเด้อค่ะถ้า แนวทางหลุดไปเนาะ ขออภัยแทนดาดาพารวยแล้วก็หลายๆเซียนบ่เป็นหยังค่ะ พี่น้องป้องไปใจดีอยู่แล้วเนาะค่ะให้กำลังแรงใจกันอยู่แล้ว หลุดแล้วก็หลุดเลยมาไปใหม่ไปต่อค่ะ วันที่ยี่สิบสองเพิ่นก็เข้าไปอยู่ค่ะ หาบนหาล่างเนาะของดาดา ดาดาพารวยคนสวยในช่องเนาะค่ะ กราบขอบพระคุณดาดาหลายๆเด้อค่ะที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจตากราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง หลุดไปเจตาก็ให้กำลังแรงใจคือเก่าค่ะให้กำลังใจกันและกันเนาะ ให้กำลังใจกันคือเก่าบ่เป็นหยังค่ะเลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นอย่างสูงเป็นเพียงแนวทางค่ะ พี่น้องเป็นเพียงแนวทาง หลุดแล้วก็หลุดเลยไปไม่ไปต่อถ้าชอบก็จัดเนาะค่ะถ้าขัดก็ผ่านเนาะ ดาดาพารวยค่ะ แนวทางใหม่ของเพิ่นมาลุ้นต่อมื้อแลงสองทุ่มครึ่ง วิ่งรูดเพิ่นให้มาสามกับสองค่ะ คือเก่าเหมือนเดิม สองหางกลับมาให้พร้อม คนสวยให้มาเหมือนเดิมค่ะ สองสามเก้าศูนย์ ศูนย์เก้า สองสามสามสองค่ะ แล้วก็สามตัวหางเดียวศูนย์สองสาม สี่ตัวหางเดียวเก้าศูนย์สองสาม จับตามองค่ะ ของดาดาพารวย คนสวยในช่อง สามตัวสี่ตัวค่ะ อะไรก็ไม่แน่นอนเกิดขึ้นได้หมดเนาะค่ะ เป็นไปได้หมดสามตัวสี่ตัว แล้วก็สายวิ่งสายรูดของดาดาพารวยค่ะ จับตามอง ไปต่อสองทุ่มครึ่ง มาลุ้นกันเนาะค่ะ กับดาดาพารวยคนสวยในช่องเนาะค่ะ ตามต่อไปใหม่ มื้อนี้มาไปใหม่ แคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอ ใครจะไปต่อกับดาดาพารวย แคปหน้าจอ คนสวยในช่องเนาะค่ะ ให้กำลังใจกันและกันล่ะค่ะ แนวทางถึงมันจะหลุดไปหลุดแล้วก็หลุดเลยเนาะ ว่าเอาคักเจ้ตาเจ้าหลุดแล้วหลุดเลยหลุดไปก็หลุดเลยล่ะพี่น้อง มาไปใหม่ แนวทางใหม่กับมือใหม่แล้วเนาะ <laughs> อธิว่าเลขเจ้าก็คือกันละหลุดแมนค่ะกราบขอโทษขออภัย หัวเราะเป็นกำลังใจให้กันและกันคือเก่าล่ะค่ะ บ่ว่าจะเข้าจะหลุดเนาะ แนวทางก็คือแนวทางเนาะค่ะพี่น้อง แนวทางก็คือแนวทาง ไปต่อค่ะ ไปต่อ ลาวพัฒนาของ เซียน เซียนโยค่ะ เซียนโยเพิ่นกลับมาแล้วเนาะ กลับมาแล้ว ได้มาจาก มาดามคำนวณค่ะ มาดามคำนวณ เซียนโย งวดที่แล้วยี่สิบห้าหลุดไปค่ะ กลับมาแล้วเซียนโยกราบขอบบุญขอบคุณเซียนโยหลายๆเด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องที่ให้มาแล้วค่ะ มาดามคำนวณค่ะ ของเซียนโย หลุดแล้วหลุดไปบ่เป็นหยังค่ะ ให้กำลังแรงใจคือเก่า เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะ ให้กำลังแรงใจกัน ไม่เป็นไรไปต่อไปใหม่วันใหม่คือเก่า เอามาเบิ่งแนวทางใหม่ของเซียนโยค่ะ ตามต่อตามติดมือแรงสองทุ่มครึ่ง ลุ้นกันกับเซียนโยเนาะค่ะ วิ่งรูดเพิ่นให้มาสองกับห้าค่ะ สองกับห้า สองตัวนี่สี่หางค่ะ ห้าสอง เก้าสอง หกสอง ศูนย์สอง สามตัวสองหาง สองเก้าสอง สองหนึ่งสอง วิ่งรูดเพิ่นเด่นที่สองรองห้าค่ะ เด่นที่สองรองที่ห้า เน้นสองหางค่ะ เซียนโย เน้นให้สองหาง ห้าสอง เก้าสอง สามตัวนี่เน้นสองหางเลยค่ะ สองเก้าสอง สองหนึ่งสอง อ่ะ จับตามองไปต่อกับเซียนโยค่ะ สายวิ่งสายหลุด เกิดขึ้นได้หมดล่ะค่ะ เป็นเพียงแนวทางเนาะ หลุดไปก็บ่เป็นหยัง ให้กำลังแรงใจกันคือเก่า ไปต่อไปใหม่มือใหม่ มือใหม่เฮาก็ไปต่อ เอาที่เราชอบเนาะพี่น้อง ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะ เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นอย่างสูงเนาะค่ะ คลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดีมื้อแลงค่ะ สองทุ่มครึ่ง กับสี่เซียนดังเนาะค่ะ เซียนยู อปอยเปต ลุงส่ง ดาดา พารวยค่ะ คลิปนี้เนาะ ไปลุ้นกันต่อไปใหม่มื้อแลง ขอให้พี่น้องโชคดีมีความสุขค่ะ แล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงกันทุกคน เดินทางไปไสก็ขอให้ปลอดภัยค่ะ เดินทางไปขอให้มีโชค กลับมาขอให้มีชัย คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ